ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hamster Thailand
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Hamster Thailand นั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะมากันในหัวข้อการจัดกรงให้กับคุณแม่มือใหม่ค่ะ นั่นก็แปลว่าน้องมันเดย์เนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่นั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินก็จะมาจัดกรงให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ว่าการจัดกรงของคุณแม่ตั้งท้องนั้นนะคะ ควรจะมีอะไรในกรงและไม่ควรใส่อะไรบ้างนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวให้กับคุณแม่มือใหม่ได้ดูแลลูกๆของเขาอย่างเต็มที่ค่ะ กรงนี้นะคะแอดมินก็จะใช้ขนาด แปดสิบคูณสี่สิบคูณสี่สิบเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยได้อยู่สบายนะคะ และจากที่เพื่อนๆเห็นในกรงนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ทั่วไปเลย มีจักรวิ่ง มีบ้าน มีของเล่นนะคะสำหรับเด็กๆในกรง แต่ว่าเมื่อน้องท้องแล้วเนี่ยแอดมินก็ได้เลิกเปลี่ยนกรงแล้วก็เตรียมกรงให้กับคุณแม่มือใหม่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราควรจะจัดกรงให้กับคุณแม่มือใหม่เนี่ยยังไงดี การจัดกรงให้กับคุณแม่มือใหม่ ควรจะจัดกรงโดยที่มีแต่อุปกรณ์ที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ เช่น บ้าน ที่หลบภัย อุโมงค์ หรือว่าของเล่นที่เตี้ยอยู่กับพื้นนะคะ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นไหนที่อาจจะเกิดอันตรายกับน้อง หรืออาจจะทำให้น้องเนี่ยไม่ปลอดภัยก็แนะนำให้เอาออกนะคะ เช่นจักรวิ่ง โต๊ะสูง หรือชั้นลอย หรือแม้แต่กระทั่งห้องน้ำที่มีทรายอาบน้ำก็ตามควรที่จะนำออกนะคะ ไม่อย่างนั้นเมื่อคุณแม่เขาคลอดลูกเนี่ยเขาอาจจะวิ่งจากทับลูกตัวเองตายได้นะคะ หรือหากใครเลี้ยงน้องในกรงซี่ก็ควรจะเอาชั้นลอยออก ไม่งั้นลูกมีสิทธิ์กระเด็นตกลงมาจากกรงได้นะคะ ส่วนห้องน้ำที่มีทรายอาบน้ำเนี่ยควรที่จะเอาออกอย่างยิ่งเลย เพราะหากคุณแม่เขาเข้าไปคลอดลูกในห้องน้ำแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายเลยทีเดียวค่ะ ทรายเนี่ยอาจจะทำให้ลูกแฮมสเตอร์เนี่ยตายได้เลยทีเดียว เนื่องจากทรายสามารถเข้าไปอุดปากและรูจมูกของน้องได้ค่ะ การรองกรงให้กับคุณแม่ก่อนคลอดนะคะ เราควรที่จะใช้รองกรงที่มีคุณสมบัติซึมซับน้ำได้ดีเป็นชั้นแรกนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เลยค่ะ Cake Roll Paper Pellet นะคะ แอดมินจะใช้ตัวนี้เพื่อปูในชั้นแรกของการรองกรงนะคะ ส่วนชั้นต่อมาก็ควรจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างนุ่มนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาเขาคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยไม่บาดผิวน้องนะคะ และเหมาะสมกับการทำรังของคุณแม่ด้วยค่ะ ส่วนตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลย เป็นรองกรงเส้นยาวสีขาวตัวนี้นะคะ ที่ผ่านมาตรฐานกระบวนการผลิตและก็ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวนี้ไม่มีฝุ่นเลยนะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลือกหลักๆของแอดมินเลยในการที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ทำรังอย่างสนุกสนานนะคะหนึ่งถุงเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยหยิบมาแค่หนึ่งกำมือก็พอนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยสนุกกับการคาบไปทำรังค่ะ ถุงนึงเนี่ยใช้ได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้งกันเลยทีเดียว หรือหากใครที่ค่อนข้างที่จะชอบรองกรงเส้นยาว ก็สามารถนำรองกรงเส้นยาวเนี่ยมารองกรงให้น้องเพียวๆเลยก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นนะคะ การวางอุปกรณ์ของเล่นและบ้านเนี่ยแอดมินจะแนะนำว่าให้เราใส่ไปแค่บ้านหลบโต๊ะไม้เตี้ยๆหรือว่าจะเป็นบ้านเซรามิกเพื่อช่วยให้น้องคลายร้อนได้นะคะ อย่าง item แรกเลยเนี่ยแอดมินก็จะใช้เป็นบ้านหลบตัวนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วมันจะมีฝาอะคริลิกอยู่นะคะทุกคนแต่แอดมินเลือกที่จะเปิดฝาออกเพื่อไม่ให้อากาศเนี่ยอบอ้าวจนเกินไปนะคะ เวลาน้องคลอดลูกออกมา ก็จะได้สูดอากาศได้เต็มที่ค่ะ และที่สำคัญนะคะแอดมินเชื่อว่าเวลาน้องคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยคุณยายทุกคนเนี่ยคงเห่อหลานๆกันน่าดูแน่ๆเลยค่ะแอดมินก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นตัวนี้เพราะว่าสามารถถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปเด็กๆได้ง่ายค่ะ จากนั้นนะคะไอเทมต่อมาก็จะเป็นโต๊ะไม้เตี้ยๆนะคะสำหรับเวลาคุณแม่เนี่ยอยากจะหลบในที่ที่ไม่โดนแสงนะคะ จากนั้นก็จะเป็นบ้านสตรอเบอรี่เซรามิกตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้กว้างสบายมากเลยนะคะไจแอนเนี่ยเข้าได้สบายเลยค่ะทุกคน นอกจากจะเป็นไอเทมที่น่ารักแล้วเนี่ยก็ยังสามารถช่วยให้น้องคลายร้อนได้ด้วยนะคะ และนี่ก็จะเป็นอาหารบำรุงคุณแม่นะคะ หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นของสดนะคะ เช่นบวบแครอทหรือว่าผักกาดขาวนะคะ สามารถให้ได้เลยค่ะ แต่แอดมินแนะนำว่าควรให้บวบในทุกๆวันนะคะ เพื่อที่ว่าบวบเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการช่วยคุณแม่สร้างน้ำนมค่ะ นี่ก็จะเป็นการแต่งกรงคร่าวๆนะคะ ให้กับคุณแม่มือใหม่นั่นเอง ส่วนในกรงเนี่ยควรจะมีถ้วยน้ำหรือขวดน้ำให้กับคุณแม่ได้กินอยู่ตลอดนะคะ และเสริมด้วยนมแพะให้กับคุณแม่ได้นะคะ ยิ่งไปกว่านั้นอาหารผสมที่สำคัญก็จำเป็นต่อสุขภาพของคุณแม่นะคะ หากอาหารผสมไม่ครบห้าหมู่ หรือไม่ครบตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดนะคะ คุณแม่ก็อาจจะได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วนและลูกออกมาก็จะไม่แข็งแรงค่ะ ดังนั้นแอดมินแนะนำนะคะว่าควรจะให้อาหารผสมที่ดีต่อสุขภาพน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เอช หนึ่ง หรือ เอช สอง นะคะ และอาหาร Hamster Diet นะคะ ซึ่งมีสารอาหารในนั้นค่อนข้างครบเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถบำรุงคุณแม่ด้วยวิตามินได้นะคะอ้อแล้วก็ทิปอีกทิปหนึ่งนะคะ ที่แอดมินอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ เราควรจะเตรียมกรงก่อนคลอดนะคะ ก่อนหน้านั้นสัก สองถึงสาม วัน เนื่องจากว่าการเปลี่ยนกรงใหม่เนี่ยก็จะเป็นการลบกลิ่นเก่าของเขาออกนะคะทำให้คุณแม่เนี่ยมีอาการโวยวายปีนกรงหรือว่ากัดของเล่นแทะของเล่นได้ค่ะ พอเขาคุ้นชินประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วเนี่ยอาการนั้นก็จะหมดไป แล้วก็คลอดน้องๆออกมาพอดีเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆและนี่ก็เป็นคลิปเตรียมกรงก่อนคลอดน้องๆนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่นั่นเอง หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะเราไม่ค่อยอยากจะรบกวนคุณแม่มือใหม่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย